ครับจากนัดนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ มีรถเข้ามาเติมสต็อกช่วงเช้า สอง คันนะครับ เดี๋ยวมีช่วงเย็นเข้ามาอีก สาม คันนะครับ วันนี้มีรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะครับ ตอนเช้ามี สามสิบหก เข้ามาแล้ว หนึ่ง คัน แล้วก็ New Holland หกสิบห้า แรง ตัวนั้นเป็นเครื่อง Turbo Intercooler นะครับ ช่วงบ่ายนะครับ จะมียันม่าสามสิบเก้า แรง แอล สามหกศูนย์แปด ปรับสภาพแล้วนะครับ แล้วก็ สี่เจ็ดศูนย์แปด ปรับสภาพแล้วเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ วันนี้รถจะเข้าทั้งหมด ห้า คันด้วยกันนะครับ รถก็ยังเต็มหน้าร้านเหมือนเดิมครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้รถไถไว้ใช้งานนะครับ สามสิบหก ราคาถูกๆมาแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พูดถึงคันแรกก่อนนะครับ เป็นเจ้า New Holland นะครับ ที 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 สี่จุดหกห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Turbo Intercooler นะครับสี่สูบนะครับ หกสิบห้า แรงม้า รถปี หกสี่ ตัวนี้ใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ เจ้าของขายออกเนี่ย เนื่องจาก อ่า มีรถ สอง คันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้คันหนึ่งนะครับ รถถือว่าสวยมากๆครับ ใหม่มากๆนะครับ ออกใหม่มือหนึ่งตัวเปล่านะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ ผมเช็คราคามาแล้ว ถ้ารวมอุปกรณ์รวมใบดันเนี่ย ตกเกือบล้านครับ อันนี้ผมขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาท เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมเลยนะครับ มีกองเปียก ลูกค้าใส่มาให้พร้อมนะครับ รถถือว่าสวยนะครับ นี่ยังไม่ทันได้ล้างครับ ล้างออกจะขนาดไหนนะครับ ดูสีเนื้อสีตัวครับ ยางนะครับ เดิมๆเลย คานหน้า น่าจะเป็นคานแบบคาราโล่ครับ ครับนี่เห็นไหม ใครที่สนใจนะครับ อยากได้หางเป็นหางหกนะครับ บี วี เอฟ นะครับ ใบยี่สิบหกนิ้ว เป็นพันหก หรือว่าเพื่อนๆทางฝั่งสปป.ลาวครับ เห็นคันนี้อยากได้ไปไว้ใช้นะครับ ก็มีบวกค่าข้ามเพิ่มอีก เก้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็น New Holland ที่ที่ ที่ที่ สี่จุดหกห้า นะครับ อ่ะ โอ้ เว้ายากเหลือเกินนะครับ ถ้าไม่สวยจริงไม่เอาเข้าครับสำหรับค่ายนี้นะครับ รถกิ๊บๆเลยนะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที รถสีเดิมครับ นี่ สภาพยังไม่ทันได้ล้างน้ำครับ แก้มไม่ผุ น่าจะมีการเก็บสีมาแล้วนะครับ น่าจะมีการเก็บสีมา เพราะมัน มัน มันซีดนะครับ มีพ่น มีพ่นสีมาตัวนี้ อ่ะ ขายตามสภาพครับ ขายแบบล้างน้ำนะครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับ คันนี้ สองแสนห้าหมื่น บาท ถ้าปรับสภาพแล้วราคามันจะขึ้นเป็น สองแสนแปดหมื่น ถึง สองแสนเก้าหมื่น นะครับ อันนี้คือเครื่องดี เกียร์ดี ระบบใช้งานได้ปกติ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับ สภาพยางก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวม ผานสวยนะครับ เป็นผาน สองสองห้า อี โป อ่า สุดท้ายครับ ยางก็มีแหงตามหน้ายางบ้างครับ ตามอายุตามอายุ ตามอายุของปีรถครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าห้า ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมเหมือนกัน ใครสนใจนะครับ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถได้นะครับ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เราจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย แล้วก็ เอฟ ซี ทางฝั่งสปปลาวก็สามารถจัดส่งได้ แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ส่วนถ้าเกินระยะ สามร้อย กิโลเมตรก็บวกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รถขนส่งของเรานะครับ ทั้งหมด สี่ คันด้วยกันนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูรถได้ครับ ที่ทั้งสองสาขา ไม่ว่าจะเป็นแท็กเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์หรือณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ